My mind's filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones I'm feeling. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you.
ทองคำไม่ขึ้นเลยเนาะ เสียวบินมากเลยทองคำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทองคำโคตรน่าเบื่อเลยวันนี้ ผมรู้สึกเบื่อเบื่อกับทองเหลือเกิน ทรงไม่ค่อยสวยเลย sideway ไป sideway มานะ สวัสดีครับผมพูดคุยกันได้นะฮะ เห็นกราฟแล้วง่วงเลยทองคำ <coughs> วันนี้ใครมองหน้าไหนกันบ้างครับ พูดคุยได้ PMI คืนนี้ สามทุ่ม 45 PMI โอ้ย 45นะ อดีตเนี่ยไม่มีบอกเลยเหรอ มันเป็นค่าแบบไอ้นี่เลยวะนะครับ ทองคำเนี่ยมันไม่มาถึงโซนนี้นะ ไม่งั้นผมจะ sell ตรงนี้แหละ แต่ว่ามัน ตอนนี้แบบทรงมันไม่ค่อยเละเทะไปหมดเลย เดี๋ยวผมขอลบกัน ผมวาดอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย เคลียร์ก่อน เคลียร์กราฟก่อนนะครับ เคลียร์กราฟมันจะได้แลดูแบบสะอาดนิดนึงนะครับ โซนยิบยิบย่อยๆเนี่ย พอเราเล่นโซนยิบยิบย่อยๆ เรามึนไง ผมขอเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์หมดเลย เคลียร์หมดเลย แล้วเดี๋ยวมาตีโซนใหม่กัน รู้ว่าตรงนี้เป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่ แต่เหมือนมีหลุด low ตรงนี้มาหน่อยนึง ผมจะพยายามตีแต่สวิงใหญ่ๆครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ สวิงนี้หลุด low sweep ขึ้นมา โอเค โอเค ตอนนี้เนี่ยนะครับ จริงๆทองคำตอนนี้มันเหมือนจะปรับตัวเป็นขาลง แต่มันก็เหมือนจะไม่ใช่ โครงสร้างตรงนี้เบรกนะครับ เขาไม่ได้ทำ low ใหม่ โครงสร้างตอนนี้เนี่ย ทองคำเขายังค่อนข้างที่จะแนว sideway มากกว่าเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็เบรกตรงนี้ แต่เป็นการ sideway เชิงออกข้าง กราฟเหมือนจะยังไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างขนาดนั้นครับ ยังอยู่ในระยะของการ ขึ้น แต่ว่ามันออกข้าง แนวโน้มตอนนี้คือ ต้องรอลุ้นข่าวอย่างเดียวครับ มันจะมี liquidity ด้านบนนี่ที่ผมหาเจอนะ liquidity ด้านบนที่ยังไม่ได้ขวาด แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปขวาดเลยไหม หรือว่าจะลงมาข้างล่างก่อน แต่ถ้ามองข้างล่างเนี่ยมีโอกาสถึงอยู่นะครับ มีโอกาสถึงอยู่ มีโอกาสถึงอยู่ เพราะว่าตรงนี้ยังเหลือ liquidity อยู่นะครับ โซนนี้ก็ยังเป็นพวกแบบ อันนี้โดนขวาดไปแล้วเนาะ ช่างมัน ก็เหลือด้านล่างเนาะ แล้วก็เหลือด้านล่างบริเวณนี้ จริงๆเนี่ย นะครับ แนวโน้มตอนนี้ เดี๋ยวผมขอหาโซนชัดๆกัน ถ้ากองนี้เป็นกอง liquidity ทั้งหมดนะครับ เขาจะต้องลงมาเคลียร์นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย 4 ชั่วโมงเนี่ย 4 ชั่วโมง ผมให้โซนนี้เป็นโซน demand เป็นบริเวณนี้เนาะ ถ้าเกิดเขากดลงมาเนี่ยครับ สวยมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เป็น demand เนาะ ของ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รอดูยอดมา 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะ เห็นว่าถ้าเกิดเขาลงมาเคลียร์ได้เนี่ย liquidity บริเวณแถวๆนี้ ถ้าเขาสามารถมาเคลียร์ได้เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะกลับตัวตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดเขาลงมาก็ดี <laughs> วันนี้แบบว่ามันโครงสร้างมันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือทั้งวันเนี่ย ตั้งแต่ โตเกียวเปิดมา ก็ขวาดขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วใคร sell ลงมาก็ลงมา ผมมองว่าถ้าเกิดแบบว่าใครได้ sell มาน่าจะได้เปรียบกว่าตอนนี้ sell จากบนนี้มาเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ ยังไม่แน่ว่า เขาจะขึ้นมาอีกซ้ำอีกหรือเปล่า แต่ว่า PMI ผมมองว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มั้งPMI อาจจะยังไม่แรงเท่าไหร่ กราฟถอดไส้เต็มเลยนะครับ กราฟถอดไส้เต็มเลยนะครับ นะครับ กราฟถอดไส้เต็มเลย แนวรับถูกทำลายแล้วบริเวณนี้นะ ขวา liquidity เสร็จปุ๊บ นะครับผมก็ขึ้นไปต่อ liquidity sweep แอบเขาขำไป อืม โอ้โห บินแล้ว EJ บินก่อนครับตอนนี้ โอเค